คุณเป็นนักขายหรือเป็นนักธุรกิจเครือข่าย แล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ จะเล่าให้ฟังค่ะ
แจ๊คหม่าเคยพูดไว้ว่า เมื่อท่านกำลังขายสินค้าให้กับเพื่อนสนิท หรือญาติ ไม่ว่าท่านจะขายราคาเท่าไหร่ พวกเขามักจะรู้สึกว่าท่านได้เงินจากพวกเขา ไม่ว่าท่านจะขายถูกเท่าไหร่ พวกเขาก็ไม่รู้สึก happy กับการที่ท่านมาขายให้พวกเขา ต่อให้ขายขาดทุน พวกเขาก็ไม่ happy ไม่ว่าท่านจะขาย หรือไปแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับผู้คนที่ท่านรู้จัก พวกเขาเป็นแบบนี้กันไหมคะจะบอกว่า
แม้เราจะ
เนี่ย ขายขาดทุนเลยนะ เพื่อนก็บอกว่า ทำไมแกมาหากินกับเพื่อนล่ะ มันมักจะมีผู้คนที่ไม่แคร์ว่าท่านจะลงทุนเท่าไหร่ ท่านจะลงเวลาเท่าไหร่ ท่านจะลงแรงไปเท่าไหร่ เขาไม่สนท่านหรอกค่ะ แล้วก็ไม่สนับสนุนท่านด้วย ที่สำคัญนะคะ พวกเขาก็ไม่ happy ด้วยที่ท่านไปทำแบบนั้น แต่พวกเขาชอบมากกว่าที่จะปล่อยให้คนอื่นมาโกงพวกเขา ทำเครือข่ายหรือ MLM ดีๆ มีสินค้าไปแนะนำให้เนี่ย ไม่เอาหรอก อาจจะตัดสินว่าทำอาชีพนักขายไม่ดี รบกวนคนอื่น เป็นนักธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ดี เพราะว่าไปโกงคนอื่น อันนี้ไม่อยากจะให้เหมารวมนะคะ เพราะว่านักขายที่ดี นักธุรกิจที่ดีมีจรรยาบรรณก็ยังมีอีกเยอะค่ะ บริษัทที่ดีก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะ เพียงแค่ให้เราเช็คดูให้ดีก่อนเท่านั้นเองค่ะ มีหลายคนที่พอให้ชวนทำธุรกิจแบบรวยเร็วเนี่ยค่ะ จะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีเงินลงทุนนะคะ เพราะว่าอยากรวยเร็วนั่นเอง คราวนี้เรามาดูคนนะคะ ดูคน พอชวนทำธุรกิจไปสร้างลูกค้าน่ะ ไม่เอาหรอก อยากจะลงทุนแล้วก็เจ๊งกัน ร้องกันกระจองงองแงอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เพราะอนุญาตให้คนอื่นเอาเงินไปจากพวกเขาที่ไม่ใช่เรามากกว่าที่จะสนับสนุนคนที่พวกเขารู้จักอย่างเรา รวยเร็วอ่ะ โดยไม่ต้องทำอะไรแบบถูกต้องจริงๆนะไม่มีหรอกนะคะ อยากรวยเร็ว เราก็ต้องลงมือทำอย่างถูกต้องค่ะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่พวกเขาคิดอยู่ในใจกันนะคะ และคิดอยู่เสมอในหัวว่า มันจะได้เงินเท่าไรจากฉันนะเนี่ย ที่มันมาขายของให้ฉันน่ะ แทนที่พวกเขาจะคิดว่า พวกเขาช่วยฉันประหยัด พวกเขาจะช่วยฉันให้สร้างรายได้ได้เท่าไหร่นะ นี่คือตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดของคนที่มีทัศนคติของคนไม่รวย เราไม่ควรโกรธพวกเขานะคะ เราควรจะเห็นใจเขา ท่านว่าจริงไหมคะ นี่เป็นคำพูดของแจ็คหม่านะคะ ที่เป็นอภิอัครมหาเศรษฐีอันดับต้นของโลกเลย เราน่ะควรจะเข้าใจพวกเขากันนะคะ ที่แสดงออกแบบนั้น ท่านอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วคนรวยเขารวยกันได้ยังไงล่ะ เหตุผลใหญ่เลยที่พวกเขารวย ก็เพราะว่าพวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนธุรกิจของเพื่อน พอเขารู้จักใครที่ทำธุรกิจ เขาก็จะไปช่วยซื้อช่วยสนับสนุนสินค้าในธุรกิจที่เพื่อนของพวกเขาทำ ใครมีนิสัยแบบนี้บ้างคะ เช่น ถ้าเพื่อนเราขายบ้าน เราก็ไปช่วยซื้อบ้านจากเพื่อนที่เขาขาย ถือว่าเป็นการช่วยเพื่อน และเราก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่เพื่อนนำเสนอด้วย ทำไมเราจะต้องไปซื้อบ้านจากคนอื่นแพงๆ ให้คนอื่นได้เงินเรา เราก็ต้องซื้อบ้านกับเพื่อน ให้เพื่อนได้เงินเรา ช่วยเพื่อนเรา จะดีกว่าไหมคะ การที่เราดูแลสนับสนุนคนอื่นๆ ที่สนใจในสิ่งเดียวกัน เดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาช่วยเราเช่นเดียวกันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองนะคะ หัวอกนักธุรกิจนะคะ เขาจะเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจึงเป็นที่มาของความคิดของคนไม่รวย ย่อมไม่มีทางเข้าใจความคิดของคนรวย จริงไหมคะ คือคิดว่า มีคนจะมาเอาอะไรจากพวกเขา เคยเจอไหมคะ ที่เพื่อนคิดว่าเรามาหาเศษหาเลยกับเพื่อน แต่ตัวเราเนี่ยค่ะคิดว่า เนี่ยเรามาให้เขานะเนี่ย สินค้าเราก็ทั้งคุณภาพระดับพรีเมียม อีกทั้งราคาก็ยังจับต้องได้อีก แล้วทำไมมาคิดกับเราแบบนี้ล่ะ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า แต่จริงๆอย่าไปโทษเขาเลยนะคะ เพราะเขามีทัศนคติของคนไม่รวยค่ะ คนรวยจะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเพื่อนของท่านจะหันกลับมาสนับสนุนท่าน แสดงให้เห็นว่ามีวงจรของความมั่งคั่งที่พวกเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ตรรกะง่ายๆค่ะ คือท่านจะเริ่มรวยเมื่อท่านเข้าใจสิ่งนี้นะคะ ท่านเชื่อไหมคะ เมื่อเราเริ่มต้นอาชีพขาย คนแรกที่จะเชื่อถือและศรัทธาในตัวท่าน ที่ซื้อของจากท่านก็คือคนแปลกหน้าค่ะ ท่านว่าจริงไหมคะ เวลาที่ท่านเริ่มขาย ท่านจะเริ่มขายให้กับคนที่รู้จักไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เรื่องเยอะ ท่านจะขายให้คนแปลกหน้าได้ค่ะ เพราะเพื่อนจะตั้งกำแพงใส่ท่านเลยนะคะ ใส่เกราะพร้อมโล่ ถือป้องกันไว้เลยล่ะค่ะ เพื่อนจะเริ่มห่างท่าน จะหลบ จะไม่รับสาย จะไม่อ่านไลน์ จะไม่ตอบ ครอบครัวก็จะดูถูกท่าน ส่งให้เรียนดีๆ มาทำธุรกิจอะไรบ้าๆแบบนี้ล่ะ นี่เป็นความจริงที่โหดร้ายค่ะ บางคนก็บอกว่า ทำงานประจำก็ดีอยู่แล้วนะ จะมาเพ้อเจ้ออะไรกับ MLM ท่านเคยเจอแบบนี้ไหมคะ หรือหน้าที่การงานก็ดี แล้วมัวมาทำธุรกิจอะไรบ้าๆแบบนี้อยู่ได้ ก็เพราะเป็นแบบนี้ไงคะ คนส่วนใหญ่จึงไม่กล้าทำธุรกิจกัน เพราะพวกเขายังไม่ผ่านจุดนี้ และกลัวว่าคนรู้จักน่ะจะคิดยังไง ใครเคยเจอแบบนี้บ้างคะ แต่พอในวันที่ท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารที่เลี้ยงทุกคนที่มากินกับท่าน เวลาเพื่อนมาครอบครัวมาท่านก็เลี้ยง เพราะท่านรวยไงคะ เวลาไปเที่ยวท่านก็จ่ายหมด ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ แล้วท่านก็จะตระหนักได้ว่า เหตุการณ์ที่ท่านจ่ายมันทุกอย่างเนี่ย ทุกคนที่เคยรังเกียจท่านในวันนั้น จะปรากฏตัวหมด ยกเว้น คนแปลกหน้าที่ช่วยซื้อของจากท่านนั่นแหละค่ะ มันเป็นความจริงที่แปลกใช่ไหมคะ ท่านว่าสิ่งที่แจ็คหม่าพูดพอเชื่อถือได้ไหมคะ มันคล้ายๆกับท่านบ้างไหมคะ มันเป็นเรื่องจริงไหมคะ เวลาที่ท่านสำเร็จ เพื่อนทั้งหลายที่เราเคยโทรไปหาแล้วเขาตั้งป้อมใส่เราน่ะ แต่พอเราสำเร็จ แล้วเราก็เชิญเขามากินอย่างดี เขาก็มา เชิญเขามาขึ้นบ้านใหม่ ราคา 30 ล้านเขาก็มา เราก็เลี้ยงซะเต็มที่เลยค่ะ สรุปนะคะ เวลาที่เราขายอะไรให้กับคนที่รู้จัก ถ้าเขามีทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง และมีทัศนคติของคนที่ไม่รวย เขาก็จะกลัวว่าเราจะเอาอะไรจากเขา เขาจะรู้สึกไม่อยากคุยกับเรา เพราะเขากลัวสูญเสียอะไรไปนะคะ เขาไม่มีเงินมากพอที่จะมา support เรา มาช่วยสนับสนุนเรา เขากลัวจะตายอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็วิ่งหัวหกก้นขวิด เขาเช้าชามเย็นชาม เขาเดือนชนเดือน แล้วเรายังจะไปเอาอะไรจากเขาอีก เราไม่ควรไปโกรธเขา เราควรจะยิ่งเห็นใจเขานะคะ แล้วก็บอกเขาว่า ขอบคุณนะที่ฟังเรา ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆ ยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิมนะ ต่อให้เธอเข้าใจผิดเรา เธอก็ไม่ต้องกังวลใจนะ ฉันไม่เข้าใจผิดกับเธอหรอก ถ้าวันหน้านะ เธอทำธุรกิจ เธอบอกเรานะ เราจะสนับสนุนเธอเป็นคนแรกเลย แต่ตอนเนี้ยเราเข้าใจ เธออาจจะติดขัดอะไรสักอย่าง เราเข้าใจนะ เธอไม่ต้องกังวลใจไปหรอก แต่ถ้าเธอได้ทำธุรกิจเธอโทรหาเรานะ เราจะสนับสนุนเธอเป็นคนแรกเลย พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจอยู่ ท่านโอเคไหมคะ ตอนนี้ต้องกลัวไหมคะ กับการทำรายชื่อและติดต่อทุกคนที่ท่านรู้จักอยู่แล้ว หน้าที่ของท่านไม่ใช่หวังให้เขาซื้อ หน้าที่ของท่านคือหวังให้เขารู้ว่าเราทำอะไร เรามีสินค้าดีราคาถูก เราเป็นเจ้าของ store ออนไลน์ระดับโลก เรามี store ออฟไลน์อยู่ด้วยนะ เรามีสินค้าดีที่เขาสามารถซื้อได้ทันที ถ้าเขาซื้อกับเรานะ เรายินดีจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเลยละ ถ้าเขาไม่ซื้อกับเราเขาไปซื้อที่อื่น เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมากที่รับฟังเรา ถ้าท่านสำเร็จ ท่านจะแคร์ไหม กับคนที่เขาไม่แคร์ท่าน แต่ก็เข้าใจพวกเขานะคะที่ยังก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไม่ได้ ถ้า mindset ไม่เปลี่ยน ชีวิตก็ไม่มีวันเปลี่ยน ท่านว่าจริงไหมคะ คลิปนี้ท่านควรจะแชร์แบ่งปันให้กับทีมงานหรือท่านที่สนใจได้รับฟังกันนะคะ แล้วท่านพร้อมหรือยังคะ ที่จะโทรบอกทุกคนด้วยความรัก แค่โทรบอกไปโดยไม่ต้องรู้สึกอะไรทั้งนั้นค่ะ บอกว่ามีสินค้าดีราคาถูก ถ้าสินค้าเพื่อนหมด ช่วยมาสนับสนุนร้านของเราหน่อยนะ ถ้าเพื่อนมีอะไรให้เราช่วย บอกเราได้เลย เรา keep contact ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเพื่อน
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เป็นกำลังใจ และเป็นแนวทางให้ท่านได้เริ่มทำงานอย่างมีความสุข ด้วยความจริงใจ ไม่ตัดสินใคร ทำอย่างมีวินัยและไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ
Own Freedom Life มามีชีวิตอิสระด้วยกันนะคะ